แหมแกะเสร็จแล้วไอ้จ้ะหล่อจังกาฟิว เอ เดี๋ยวแต่แกะเสร็จแล้วนี้ นิดเดียวนี่กาฟิว รำคาญ อย่าตบกรรไกรเลย เดี๋ยวมันอีบาดนิ้วเอา มานี่ รำคาญตั้งแรกโทรมานุ ตอนนี้โทรมาจองคิว แม่กาฟิวโทรมาจองคิวบอกว่า ช่างคิวได้วันไหนอะ บอกคิวได้วันศุกร์นะครับ พอบอกคิวได้ จันทร์เข้าไปนะ แม่กาฟิวว่า จันทร์เข้าไปนะ ว่าคิวน้องได้วันศุกร์นะครับ ค่ะ จันทร์เข้าไปค่ะ บอกน้องฟังพี่ดีๆ นะ คิวของน้องอันได้วันศุกร์ แม่กาฟิวว่า กูชื่อจัน เดี๋ยวจันทร์เข้าไปค่ะ อ๋อ แม่น้องกาฟิวชื่อจัน <laughs> ขอโทษทีครับ ขอโทษ ไม่ขำเหรอ เอาถ้าเล่นมุกเลยไม่ขำมั่งเหรอ นี่ขำมั่งนะ เหลืออีกเดียวแล้ว อีกเดียวเลย ไม่ยอมเหรอ ฮะ พันพรือที่ไม่ยอม น้องบอกพี่ที่แต่น้องไม่ยอมไม่จับขานี่ ฮะ พันพรือ พันพรือครับ ไม่ชอบ โอ้ ไม่ชอบจับขา แล้วถึงอีตัดเล็บหรือนี่ ฮะ ดีข้าง เออ ไม่ตัดแล้ว รำคาญ นิดเดียว เอานิดเดียว <laughs> ไอ้แมวอ้วน นิดเดียว เดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน นี่มาตัดขนรับปีใหม่อะ เออ อ้วน โอ้ น่าเอ็นดูจังเลย ก็ตัดขา ก็ตัดที่ข้างนี้ นี่ที่ข้างนี้ ตัดเล็บให้เดียว ตัดเล็บนี่ ได้ไหม ฮะ กาฟิว ได้ไหม อยู่กับโล เล็บไม่ตัดเหรอ นี่เล็บมันไม่ตัดเหรอ อ่ะ เล็บไม่ ฟิวไม่ตัดเล็บเหรอ โอ้ เออ ไม่ตัดก็ได้ ตัดหางก็ได้กันนั้น หางก็ไม่เอาแล้ว เอา กลับบ้านได้กันนั้น ไม่ว่าวันจันทร์ วันศุกร์ วันอังคารก็ไม่ต้องมาแล้ว กันมาปะเนี่ย กลับบ้านไป ทำการซะ